ลืมเปิดไมค์ครับ ซึ้งเลยกลือ ลืมเปิดไมค์ไม่เป็นไร แต่ทำไม skin ผมเป็นอเล็กเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้ามีไมค์ช็อตหรืออะไรเสียงอันนี้ไปก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน นอน เดี๋ยวเราจะไปจับม้ากัน จับม้ากัน จับม้า จับม้า ไม่ ตอนนี้ไม่มีที่วางไม้เนี่ยบอกเลย ก็มันมีไม้ตั้งโต๊ะ แต่ไม่มีที่วางไม้ หาที่วางไม้อันหนึ่ง เจอที่วางไม้แป๊บหนึ่ง โอเค ได้ยินกันหรือยังอ่ะ โอเค ที่วางไว้ตรงนี้ก็น่าจะวางได้ประมาณชั่วคราว เออ วางได้ชั่วคราว ไป เดี๋ยวเราจะพาไปหาที่ที่มันมีม้ากันนะ กล่องอ่านม้านะ มี name tag ด้วย แต่ไม่มีแอนวิวไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เยดโดสายหูฟัง ครับ โอ้ที่วางไว้ตรงนี้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอันเก่าเลย โอเคไปหาม้ากัน ไป ไปหาม้ากัน อ้าว ม้าอยู่ทางประมาณที่ทางนี้แหละ ที่ทางนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลย ไปกันเบอร์ ไอ้สงสัยข้างบนที่มันมีอะไรนั่นไม่ต้องไปสนใจมันนะ รอดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้เองแหละนะฮะ ดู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  เออเสือตันแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้รอดได้ไงอ่ะซาร่า อยากรู้ไหมผมรอดได้ไง อยากรู้ไหมผมรอดได้ไง ผมใช้ดาบฟันมันไง เดี๋ยวขอเช็คคลิปสักครู่หนึ่งว่ามีเสียงไหมเออเดี๋ยวฉันขอเช็คคลิปนะ โอเคต่อเลยมีเสียงอยู่ป่ะ ไปจับม้ากันดีกว่า ป่ะไปเลย ไปกันเลย ไปเลย ไปจะ สักครู่เห็น creeper เห็น creeper เห็น creeper แล้วไง เห็น creeper แล้วฟัน ฟันแล้ว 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 ฟัน ฟันแล้ว ฟันแล้ว กระโดดดูร้ายดูร้ายตุ้ม โอ้โห โอเค เราแล้วเราจะเจอไม้เนี่ย เจอแต่วัวเนี่ยขี่วัวได้ไหมเนี่ย เจอ แม่มดอีกเออ ขอสู้แม่มดแป๊บนึง <laughs> ไม่เอาพูดบอกไม่แบบวันนี้มาก มีฟักทองด้วย ฟักทอง ฟันดาบดีกว่า
บีมเอายาไหมกินยายัง
ยัง
ต้องกินดีกว่า
แม่มายังพ่อ
มาแล้ว
ไปไหนแม่ แม่อยู่ไหนตอนเนี้ย
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอ
กุญแจมอเตอร์ไซค์มา
แล้วแม่ทำอะไร
หน้าบ้าน
แม่บูมอะ
ไปไหนลงด่าแม่
No ลืมปิดไมค์ No ลืมปิดไมค์ สายไมค์มันยุ่งมากเลยเนี่ย โอ้ยรำคาญไมค์แล้วเนี่ย อยากได้ที่ตั้งโต๊ะนะเว้ย จบไป เออ กูเจอฟักทอง เจอฟัก เจอฟักทอง ร้องอะไรวัวจนจับย่างสดเลย ยังจะร้องอีก เสียเปรียบ ม้าจ๋าม้าอยู่ไหนอ่ะข้าต้องการม้านะ เฮ้อตัวอะไร อ๋อแกะนึกว่าม้า โอ้ เอฟ พี เอส ตก โอเคโอเคก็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 คืออยู่ในน้ำนานไปหน่อยอยู่ในน้ำนานไปหน่อย แหลกเบย แหลกเลยนะแหลกเลยแหลกเลย เดี๋ยวคณะผมต้องหาที่นั่งใหม่หน่อยแล้วเนี่ย หาที่ตั้งโต๊ะเอ้ยหาไม้เฮ้ยหาที่ตั้งโต๊ะอะไรวะหาที่วางไม้ตั้งโต๊ะไม่ได้ เพราะความมันรกจัดไง เอ๊ะ ตอนนี้ภาคนี้คือมาตามหามาเดี๋ยวนะ เคเค โอ้ย ก็มีหมูด้วยเออฆ่าหมูหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้กินแต่เนื้อแกะ มาใหม่ไงเออกินคุณค่าก็ไม่ต่างอะไรจากเนื้อพวกนี้เลย หายไปนานนะเดี๋ยวเอาร้านกำลังจะกลับมา พอดีเซฟมันหาย ก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่ ไม่กินแล้วแกะไม่ฆ่าแกะ เฮ้ย แกะโอ้ยแกะไก่เอ้ยหมูดิ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย อยากได้ม้ามาเป็นคู่หู โว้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 ยมีม้าไหมไหม จำได้ว่าถ้าข้าไปตรงบ้าน เอ็น พี ซี มันอาจจะมีให้ข้าก็ได้นะ เฮ้อเจอแล้วมัน เงึมเงึม เออเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ถ้าเราจะเอามาดำเราจะเอามาดำล้วนเลย อ้าวมือเปล่าล่ะ เลือดน้อยนะเนี่ย จะเลือดน้อยไปไหนเนี่ย เฮ้ยรักฉันสิ เออ โอเค จะค่ำแล้ว สามชั้นให้มันรอดก่อนดีกว่า เออ สองให้มันรอดก่อน โอ้โห วิ่งอะ เออ วิ่งก็ใช้ได้นะ โอเค งั้นเอาตัวนี้มา อ่ะ โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน โอเค โอเค เรา เราไม่ว่าขนาดนั้น เฮ้ย เฮ้ย ตัวเหี้ย ตัว ตัว ตัวอะไรอยู่ตรงนั้น ตัวแกะ แกะ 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 ตรงนั้นไม่ใช่ม้าขาว เฮ้ย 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 เมื่อกี้เห็นม้าลายนั้นอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ม้าตัวนี้คืออะไร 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 เฮ้ย คือตัวอะไร คือตัวอะไร จับน้ำตาล ปุ๊บขี่เลย นี่แน่ กระโดดสูงวิ่งเร็วได้เถิด เอ้ยมาเรื่อยๆไปกะกะรูเถอะครับ โอเค ของฉันมึงต้องรอด กระโดดสิ โอเค ตัวนี้วิ่งเร็ว กลับบ้านด่วนเลย ไป กลับบ้านเร็ว กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านกูครุ ตูตูตูกลับทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลกแป๊บนึง แหลกแหลก เคเคเค เค เคยเห็นไม้ซักซินไหมเฮ้ย เอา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  มึนมึนทาง มึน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  พาร์ทนี้บอกไว้เลยว่ามึน หาเตรียมถุงมาอ้วกได้ เตรียมถุงมาอ้วก หาวัด ติดอีก ไปต่อ ไปต่อสัตว์ ดึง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 น้ำ หมายตกเขาละ เคเค ขึ้นขึ้น เฮ้ย สองชั้นมันน่าจะขึ้นอยู่นี่หว่าตอนเนี้ย เออ ขึ้นอยู่ เคเคเค ขึ้นไป เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะหน่อยนะ โอเคโอเค ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ปะ เฮ้ย เอ้ย ดูลำบากว่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนมา น้ำตาลไปแดกเลยมึงอะ โอเค เลือดเต็มพอ ฉันจะพานายไปแบบดีแล้ว เอ้ย มา กูไม่มีเชือก อ้า กลับไป มา ไม่มีเชือก กลับไปเร็ว เฮ้ย บ้ากูขอโทษนะ เดี๋ยว มา เดี๋ยวก่อนมา มา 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 พยายามอยู่ มา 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 เดี๋ยวก่อน มา มา มึงอยู่ไหน มา มา พยายามอยู่ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามาจุบ ไปนู่นเลยส่งกลับ มา พยายามอยู่ มา กูกำลังพยายามอยู่ พยายามที่จะเอามือขึ้นไปเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย รักหมามากเลยเนี่ย ตอนนี้รักหมามากคุณชีวิตเลยลูกยี่ ลูกยี่ทำทางมาหาหมาแบบปลอดภัยดีกว่า โอ้ยมาขึ้นไป เออ ไปเลยมา ชิบหายแล้วบ้า คิปเปอร์บ้า บ้าตู้ โอ้โห จะเอายังไงวะ เดี๋ยวคือ เดี๋ยวกลับไป มา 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 รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวแหลก เคเคปะ นี่แหละ ลาวาตรงนี้แหละ จะจำได้ว่าจะถึงบ้านเราแล้ว โอเค ออกมาหามาตอนกลางคืนไม่ดีเลยเนี่ย จริงแล้วก็มันตั้งแต่เช้าแต่วันมืดก่อน ผ่านซอกเขานี่ไป ข้ามเขาไปก็จะเป็นบ้านของเราแล้วมา ภูมิใจไหม มาบอกกูพูดไม่ได้นั่นไง ไม่ใช่อย่างนู้น เข้ามาเขตบ้านแล้ว ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อยู่กับบัวนี่แหละ ไปนอนแล้ว ค่อยแยกออกมาอีกทีนอนแล้ว ดีสวัสดิ์กินเนื้อแกะก่อนนอน นอนแล้ว โอ้ เอาไปให้แกะกินกัน เอ้ย แกะถุย แพะ เอ้ย มา เออ เอ้ยได้ นึกว่าได้ดินที่มันหญ้าไม่เกิดอะ โอเคเก็บไป ดูขยันขุดมากเลยโดยเฉพาะถ่านเนี่ย เอ่อหินหินเราเก็บไว้ไหนหินเราเก็บไว้นี่ เฮ้ยหินเอาไว้ อันนี้มันไม้ใช่ไหม โอเค เออขอปิดไมค์แป๊บนึงอะ ปิดไมค์แป๊บนึง โอเคครับท่านผู้ชมครับสวัสดีคงไม่มีอะไรมากอะไรสวัสดีสวัสดีครับเอ้ย โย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 เก็บของก่อน พรุนพรุนมาเลยตัวเมื่อกี้น้องอ่ะโอ้โหให้อาหารสัตว์อยู่ พรุนเลยสวัสดีสวัสดีครับผมไม่มีอะไรมากแหละโอเค บานแจ้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะไม่ทำที่ตกปลาอีกแล้วเหรอที่ตกปลาไม่ทำแล้วพอแล้วเข็ดแล้ว ทำแล้วแบบหายเนี่ยทำตั้งนาน โอเคไปละไปเล่นหลังไม้แป๊บ ไปละโชคดีเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Yeah.